อ่ะ คลิปนี้ก็จะมาแจ้งเตือนในส่วนของแอปหาเงินออนไลน์แอปหนึ่งนะฮะ เป็นแอปที่เหมือนตอนนี้ยังจ่ายจริงแล้วก็แจกค่อนข้างเยอะ ซึ่งคนก็เข้าไปสมัครกันเยอะนะฮะ ผมจะบอกในส่วนของความเสี่ยงให้นะครับว่า ตอนสมัครเนี่ยให้มันตอนที่มันจะสมัครเนี่ยให้เรายืนยันตัวตนก่อนที่เราจะสามารถถอนได้นะฮะ เออ มันขอเลขหน้าบัตรของเรานะฮะ อ่ะ อันนี้ยังปกติอยู่นะฮะ ซึ่งไม่สามารถทำอะไรเราได้นะฮะ นั่นเหมือนตัวที่ เอช ที ซี บินไปนะครับ ที่มันเอาเลขหน้าบัตรเรานะฮะ เรายังปลอดภัยอยู่นะครับ ในส่วนของตรงนั้นวางใจได้นะฮะ แต่ในส่วนของตัวเนี้ย มันขอเลขหลังบัตรเราด้วยนะฮะ ซึ่งสามารถเราถูกสวมรอยได้นะฮะ ในส่วนของการทำธุรกรรมการเงินหรือธนาคารเนี่ย ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับ ว่ามันสามารถโกงได้นะฮะ พิมพ์ไปว่า อ่า การหลอกเลขหลังบัตรอะไรประมาณนี้นะฮะ ลองพิมพ์ไปนะฮะ ขึ้นมาแน่นอนนะฮะ ก็มาเตือนนะฮะ อ่ะ ในส่วนของแอปนี้ ซี พี พี นะฮะ คือมันยังจ่ายมันก็ยังจ่ายแหละ ผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้ว แต่ว่า อ่ะ ผมก็เผลอสมัครเข้าไปด้วยนะฮะ ส่วนสำหรับใครที่สมัครไปแล้วหรือวิตกกังวล วิตกกังวลนะฮะ หรือกำลังแบบแพนิคอยู่ เฮ้ย เชี่ยทำไงดีว่าเงิน เงินเราจะโดนขโมยหรือเปล่านะฮะ ก็เป็นไปได้นะครับ วิธีแก้ทำยังไงนะฮะ อ่ะ ก็ให้เราไปที่ในส่วนของ อ่า ไปส่วนของอำเภอนะฮะ เราก็ไปในส่วน ไปส่วนการแจ้งบัตรหายนะครับ แล้วก็ขอทำบัตรใหม่เนาะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะฮะ ก็ทำให้บัตรชำรุดนะฮะ เออ เอาอะไรไปขูด เอาอะไรไปหักมันก็ได้นะ เออ ก็ไปแจ้งทำบัตรใหม่นะฮะ ก็ทำยังไงก็ได้ให้เราได้ทำบัตรใหม่นะ ก็ข้อมูลหลังบัตรจะเปลี่ยนไปตามบัตรที่เราทำนะครับ ก็ให้ลองไปทำกันดูนะฮะ ก็ให้แนะนำว่าให้แจ้งบัตรหายนะ ก็ไม่ต้องไปให้มันหายจริงหรอก เราก็เก็บไว้ที่บ้านเราก็ได้เนี่ยแหละฮะ เออ ก็ไม่ต้องไปให้มัน ก็ไม่ต้องไปทำให้มันชำรุดให้มันแบบเปลืองแรงแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็มาแจ้งเตือนในส่วนของตรงนี้นะฮะ ส่วนแอปมันหน้าตาเป็นยังไงนะ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ เออ ซี พี พี นะฮะ ก็น่าจะเป็นจากสแกมเมอร์จีนหรืออะไรทำนองนั้นนะฮะ ก็อารมณ์เหมือน Super เอช ที ซี ที่เพิ่งโกงเราไปนะฮะ ประมาณนั้นเนาะ ซึ่งเหรียญ ซี พี พี มัน ไอเหรียญ ซี พี พี ไอเจ้า ซี พี บี อะไรเนี่ย มันไม่มีตัวตนจริงๆในส่วนของเหรียญดิจิตอลนะฮะ ก็เข้าไปดูใน CoinMarketCap ก็ไม่มีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ อ่ะ ก็เข้าไปที่ CoinMarketCap เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ จะมาลองหาเหรียญมาดูนะฮะ เหรียญอะไรนะ เหรียญ ซี พี บี ใช่ไหมฮะ ไม่มีนะฮะ อ่า เหรียญ ซี พี พี นะฮะ มันก็ไม่มีตัวตนจริงๆนะครับ ถ้าในส่วนของพวกนี้ก็จะเป็นในส่วนของเหรียญสแคมนะฮะ ก็เราหาข้อมูลมันบนอินเทอร์เน็ตก็แทบไม่ได้ด้วยนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นเหรียญหลอกลวงนะ ก็เหมือนเราหาข้อมูลแล้วมันไม่เจอนะฮะ นี่ฮะ ซี พี บี Coin Price ถ้าผมลองหาดูแหละ เออ มันไม่มีตัวตนนะฮะ ไม่มีนะครับนะ ก็มีแต่เหรียญอื่นขึ้นมานะฮะ ก็ให้ระวังไว้ดีๆนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะเป็นเหมือน เอช ที ซี นะฮะ สมมุติเราหาเหรียญ เอช ที ซี Coin มันก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะ เอ้ย ก็ประมาณนั้นนะฮะ นี่ฮะ อ่ะ พิมพ์ไป อ่ะ ไม่มีนะฮะ มันก็เป็นเหรียญอื่นขึ้นมาเนาะ ก็จะเป็น Hit Coin นะฮะ ผมก็ไม่รู้จักเหรียญนี้เหมือนกันนะ ก็ แต่ก็ไม่ใช่ไอ้หัวทีคอยอะไรนั่นนะฮะ เออ ไม่ใช่เนาะ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งเตือนเฉยๆนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สวัสดีครับ